ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรมื้อนี้นะครับลุงพจน์เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าโดยช่างบอยนะครับเฮ็ดให้ผมประหลาดใจล่ะครับพี่น้องครับสร้างบ้านสองหลังในราคาถูกครับแต่ว่าอุ้ยอุปกรณ์ accessory งดงามไผเห็นกระท่วงไผเห็นกระทักครับพี่น้องว่าหลังนี้งาม คุ้มค่าแฮงปกติน่าจะหลายแสนกว่านี้แต่ว่าในราคาที่คุ้มค่าและก็ราคาบ่แพงโดดเด่นสะดุดตาหลังแรกเลยนะครับ หลังนี้ครับงดงามอีหลีพี่น้องมาชมนำกันเลยก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับช่างบอยก่อน
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมช่างบอยบ้านน็อคดาวน์ครับ
ครับ
ร้านลุงพจน์เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าครับ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้จะพามาชมครับศาลาแล้วก็บ้านที่ลูกค้าซื้อมานะครับผม
โอ้โห
ซึ่งมีความแปลกใหม่ครับ ในหลังนี้นะผม ซึ่งหลังเนี้ยจะมีทั้งบ้านแล้วก็โรงรถ
โอ้
เรียบร้อยเลยแล้วมีศาลานั่งเล่นด้วย
ครบเครื่อง
ครับผม
บ่าวศักดิ์ศรีทึ่งมากๆ หลังนี้สวย
ครับ ครับผม
อยู่ไม่ได้ต้องมารีวิว
ต้องมารีวิว ครับผม
<laughs> โอ้โหพาชมเลยครับเป็นยังไงบ้าง
ได้ ครับ
โอ้ไม่เคยเห็นจริงนะครับ ช่างบอยสวย
ครับ เพราะว่า หลังนี้ พี่เขาซื้อบ้านมาก่อน
โอ้ซื้อบ้านเอเฟมหลังนั้น
ใช่ซื้อ A-frame มาก่อนหลังๆ
ครับ
แล้วทีนี้พี่เขาผ่านไปที่ร้านพอดี
ครับ
ว่าอยากได้โรงจอดรถแล้วมีที่นั่งเล่นเข้าไปปรึกษา
อ่ะ
ครับ แล้วทีเนี้ย พอที่พี่เขาไปเกิดไปเห็นศาลาหลังอยู่ด้านบน
ครับ
ก็เลยถามผมว่า
โอ้โห
ถ้าทำยังไงเราอยากได้โรงรถด้วย
อืม
ผมก็เลย เอ๊ะ พี่เดี๋ยวผมจัดให้
ครับ
พี่อยากได้กว้างขนาดไหนเดี๋ยวผมจัดให้ เดี๋ยวเอาศาลายกไปข้างบนเลย
ครับ
ครับผมพี่ก็บอกว่าอยากได้สัก3 เมตร
3 เมตร
แค่พอจอดรถได้ครับ
โอ้โห
ก็เลยมันก็จะออกมาประมาณนี้ครับผม ซึ่งก็ลูกค้าถูกใจมาก
สวย ลูกค้าประทับใจมากใช่ไหมครับหลังนี้
ใช่ใช่ครับผม นี่ครับ
ก่อนที่เราจะชม ขอถามราคาหน่อยว่า ไอ้สองหลังรวมทั้งศาลาด้านบนนี่รอนจอดรถนี่ ราคาเท่าไหร่ ถึง500,000 ไหม
ตรงนี้ 380,000
เฮ้ย จริงเหรอช่างบอย
ครับ380,000ทั้งหมด ครับ
ราคาแค่380,000
ครับ A-frame 230,000
ครับ
หลังนี้150,000
โอ้โหจัดให้ลงตัว
ครับผม
อยากให้พี่น้องชมแล้ว ไป
ครับผม
รีวิวให้ดูหน่อย
เริ่มแรกเลย
อะไรมันจะถูกขนาดนั้น
ขอนำเสนอก่อน
เฮ้ย
จุดขาย นี่
signature ของลุงพจน์
signature ครับ เสาหน้า8
ช่างบอยว่าเสา
ดูครับผม <laughs> เสาหน้า8เลย
เฮ้ย
ครับ
ช่างบอยก็ถือว่าเป็นคนที่หุ่นใหญ่ล่ำแล้วนะครับ
ครับ
นี่เสาหน้า8นี่
ครับนี่
ใกล้เคียงช่างบอยมาก
<laughs> เสาหน้า8ครับ6ต้นเนี่ยใหญ่ๆเลย
เสาหน้า8 6ต้น
ใช่ ครับผม
โอ้
นี่
ข้างล่างนี่ออกแบบเป็นไงเป็นศาลาซ้อนศาลาเหรอครับช่างบอย
กว้างๆเลยตรงนี้ ใช่ครับเป็นข้างล่างเราทำเป็นโรงจอดรถเสร็จข้างบนเป็นศาลานั่งเล่น
ครับ
เนี่ยครับผม ก็คือตัวนี้เรามาต่อเป็นเสาปูน
มาต่อเสาปูนให้
ครับเป็นเสาตีนช้างให้
ไม่ต้องกลัวปลวก
ครับ ใช่ครับตรงนี้เดี๋ยวพี่เขาจะเทให้เต็มหลุม
ครับ
ครับผม
กว้างเท่าไหร่นะข้างล่างนี่ครับ
ข้างล่างนี่3 เมตรครับ
ข้างล่างนี่3 เมตร
3 คูณ 4
โอ้รถจอดแบบสบายไม่แคบ
ครับ ครับรถจอดสบายเลยตรงนี้
โอ้ดูซับซิดี้ด้านล่างเนาะครับเนาะ
ครับ
หนาไม้นี่
ไม้มีใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ไม้ใหญ่มากเลย
ครับคอเสาหน้า7ครับ เพราะว่า สาเหตุที่เราเอาไม้หน้า7เพราะว่าหนึ่งการรับน้ำหนักด้านบน
ครับ
ครับไม้ต้องหนาครับดูครับหนา2 นิ้วเต็ม
โอ
ครับไม้ตัวนี้
้นี่
ครับ
ไม่ได้ให้ชมเมื่อกี้พอช่างบอยบอกมาดูเลย ไม้หนา2 นิ้วนะครับ
ใช่ครับ
2 คูณ 7เหรอครับ
2 คูณ 7 นิ้วเอ้ยเออใช่2 คูณ 7 นิ้วพอเสา
ว้าใหญ่หนามาก
ครับ ใช่ครับแล้วก็เอาเสามาบากแล้วขันน็อตสี่หุน
ครับโอ
คือ้แข็งแรงมาก
ไม่ ใช่แค่ตะปูนะน็อตนี่ไม่ใช่น็อตเล็กนะน็อตใหญ่ด้วย
ครับ น็อตสี่หุนเลย
น็อต4 หุนเลยนะครับ
ครับผมแข็งแรงแน่นอน อันนี้เป็นแบบ หลังแรกเลยที่ผมทำที่เป็นโรงรถใช่ครับวันนี้คือออกไอเดียแบบว่าก็แค่จินตนาการว่าเออมันน่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ครับแต่พองานออกมาโอ้โหถูกใจมาก
หลังแรก ครับ ถูกใจมาก
ใช่ต
สวยัมากเดี๋ยวพาไปชมข้างโอ้โหข้างนี้นี่ช่างกำลังทำงานอยู่
วนี้สวยมากเลย นี่ ใช่
สีนี่ลงด้วยสีอะไรครับตัวบ้านหลังนี้
สี TOA
TOA
ครับไอ้พวกรอบสุดท้ายเนี่ยผมจะใช้วิธีการพ่น ที่มาเก็บที่หน้างานนะเพราะว่าเราลงหนึ่งเราลงหนามาแล้ว
ครับ
เราลงมาแล้ว4 เที่ยว
ครับ
ครับผมตอนนี้ก็คือเที่ยวที่5เลย
เที่ยวที่ 5คือที่มาเก็บโห
ครับ ใช่
5 รอบไปเลยหลังนี้
ใช่5 รอบทั้งหมดเนี่ย ด้านบน
โอ้ด้านบนด้วย
แต่หลังนี้เรา adapt เอาบันไดเหล็ก
ฮะ
อันเนี้ยเป็นบันไดเหล็กนะแต่ทาเป็นสีน้ำตาล
จริงขึ้นได้ไหมครับช่างบอย
ครับขึ้นได้ขึ้นได้ครับผม เนี่ย
น้องกำลังเก็บงานอยู่ผมนึกว่าเป็นบันไดไม้นะ
ครับเป็นบันไดเหล็ก
ทำไมเราถึงต้องใช้บันไดเหล็กครับบ้านหลังนี้
หนึ่งพี่เขาบอกว่ากลัวไอ้ฝนแดดฝนอะไรเงี้ยครับกลัวไม้มันผุก็เลยพี่ก็อยากใช้เป็นบันไดเหล็กซึ่งเราทำเป็นไอ้ใช้เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ให้
อ๋อ ครับ ทำมาไหน
ใช่ครับผมหนามิล 8ให้ครับนี่
จริงๆถ้าไม่บอกผมไม่รู้เลยนะเพราะว่ามันคล้ายกันมากเลย
ครับ
สีก็เป็นสีเดียวกัน เพราะปกติจะใช้ไม้
ใช่ ครับผม
ผมมีการตกให้ด้วย
ครับมีกันตกให้มีประตูอันนี้ยังไม่ได้เก็บสีตรงนี้ครับเดี๋ยวด้านบนเก็บสีแล้วผมไม่กล้าขึ้นไป
อ๋อนี่นะครับโอ้โห
ครับผม เงาช่ำเลย
ยังเงาเลยเหรอ
ครับเงาช่ำเลยแหละ
เดี๋ยวเราขอยืนด้วยตรงนี้
ครับ ครับ
แต่ข้างบนมีอะไรบ้างอยากให้ลูกค้าได้ดู
ก็ข้างบนครับผมจะมีที่นั่งทั้งหมด4
ลอง present หน่อยครับ
จุดครับผมครับ12
ครับ
คนแล้วก็ชิงช้าอีก2คนก็เป็น 14ครับผม
ชิงช้า
นี่ครับ
ดูช่างบอยดูบ้านพี่เขาดูโล่งดูสะอาดดูสวยมากเลย
ใช่ซึ่งเฟอร์นิเจอร์ที่มาแต่งบ้านหลังนี้มีแต่ของผมทั้งหมดเลย
โอ้ข้างล่างเนี่ยเฟอร์นิเจอร์
ครับ ใช่เป็น FC ผมเลยเจ้านี้ครับผม
โคมไฟ
โคมไฟโต๊ะเก้าอี้ครับผมหลายอย่างเลยที่พี่เขาซื้อมาครับ
โอ้ มาจากร้านเราหมด
ใช่ใช่
มาจากของช่างบอยหมด
ใช่ครับผมเขาเชื่อมั่นในฝีมือของช่างเรา
โอ้โห
ครับผม
FC จริงๆเลยอ่ะแล้วบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ
ครับ บ้านนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอบัวเชษ
ที่ ครับ
จังหวัดสุรินทร์ครับผม
ครับผม
นี่ครับผมเนี่ยโล่งๆเลย
ใครอยากมาชมแค่ผ่านไปไม่ไกลจากบัวเชษใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ประมาณ7-8 โลครับ
7-8 โลเข้าไปในเมืองเนาะตรงนั้นนะแค่นี้เดียวโรงเรียนอะไรไม่รู้เมื่อกี้เห็นโรงเรียน
ใช่ใช่ครับผม บ้านจานหรือเปล่า
บ้านจานเหรอครับ
ครับผมน่าจะเป็นโรงเรียนบ้านจานตรงนั้น
ถ้าใครผ่านมาก็เล็งๆไว้นะครับรูปแบบเนี้ย
ครับผม อุ้ยตั้งแต่ผมมาเนี่ย
เนาะ
คนขับไปผ่านมาเนี่ยโอ้โหมองกัน
เยอะแล้วเหรอ
ก็มันเด่นมองจากถนนมาเด่นมาก
ครับ เด่นแล้วก็นี่แหละครับ
ครับ
signature อีกแล้วของลุงพจน์เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าช่างบอยจะทำโล่ง
ครับหลังแรก หลังแรกของโลก
หลังแรกของโลกนะครับทำโล่งเสาใหญ่
ครับ ใช่
แต่ตอนนี้กำลังเก็บสีอยู่เราก็เลยเดี๋ยวขออนุญาตลงไป ข้างล่างก่อนนะครับอันนี้ต่อมาจากโอ้โหทรง A-frame อยู่ข้าง
ครับระยะห่างก็พอดีครับผม
ครับ
ตรงนี้
A-frame ปกติเราไม่ได้ทำห้องน้ำใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้ลูกค้ามาต่อห้องน้ำ
ต้องเรียนลูกค้าก่อนนะครับ ว่าบ้านไม้ของเราเราจะไม่ใส่ห้องน้ำเพราะ
อันนี้เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางอ้าวเล่าแนวทางให้ลูกค้าดูหน่อย
ก็คือ นี่ลูกค้าต่อเป็นห้องน้ำแต่ห้องน้ำพี่เขาใหญ่มาก
ครับ
ก็คือต่อมาประมาณน่าจะ3 เมตร
ครับ
ห้องน้ำดูพี่เขาค้ำแบบว่าแน่นหนามาก ครับผมเนี่ย
โอ้ ตรงนี้เป็นส่วนที่พี่เข้ามาตกแต่งเพิ่มไม่ใช่มากับเรา
โครงสร้าง ใช่ใช่ ใช่ครับก็คือซื้อตัวบ้านมา230,000
ครับ
แกบอกว่าแกทำห้องน้ำหมดอีก70,000
โอ้ไม่ธรรมดา
เนี่ยเฉพาะต่อตรงนี้มาแกบอกมาประมาณ70,000 บาท
ก็เหมือนห้องหนึ่งขนาดใหญ่เลยเนาะ
ใช่ใช่ครับผมเนี่ย ก็ค่อนข้างลงตัวแต่ว่า ถ้าเป็นแบบว่าถ้าเป็นไม้สีเดียวกันทั้งหมดอ่ะ มันจะลงตัวมากเลยอันนี้ก็คือเป็
โอ้
นฝาเชื้อราเนาะ
ครับ
ครับสีมันก็จะนั่นนิดหนึ่งแต่ว่าได้อยู่ครับผม
สุดยอดมากๆนี่คือแนวทาง
ตรงนี้ ใช่ในการต่อ ครับ
อ่ะลองเล่าให้ลูกค้าฟังนิดหนึ่งว่าทำไมเราถึงไม่สร้างห้องน้ำสำเร็จมาในไม้
ก็คือหนึ่ง การขนย้าย
ครับ
สอง ถ้าเรา เรียกว่าอะไรพวกยานงยาแนว
ครับ
กับ มัน ผมกลัวมันไม่อยู่มันไม่เหมือนมาทำที่หน้างานถ้าหน้างานเนี่ยหนึ่งเราสามารถเทเป็นพื้นปูน
ครับ
ก่อนปูกระเบื้องใส่น้ำยากันซึมอะไรเรียบร้อยหมดเลยครับแล้วมาปูที่หน้างานเนี่ยมันจะจบกว่าถ้าทำมา
โอ้ แต่ว่ามันจะถาวร
ใช่มันจะถาวรเลยครับ
ลูกค้าไม่ต้องมาเคลียร์ปัญหารอบทีหลัง
ใช่ใช่แล้วก็เนี่ยพี่เขาอะเททั้งปูนแล้วก็ ตัวผนังอะพี่เขาก่อเป็นอิฐมวลเบา
ครับ โอ
อิฐมวล้เบาทำเป็นผนังขึ้นเลยครับโอกาสซึมเข้าหาตัวเนื้อไม้ตัวเหล็กไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ครับแน่นหนามากครับผมขึ้นไปดูผมตกใจเลยโอ้โหแบบ
เฮ้ย
เนี่ยก็คือสาเหตุที่ผมไม่ค่อยอยากทำห้องน้ำแปลว่าสำเร็จมาในพวกบ้านไม้ครับถ้าลูกค้ามาทำเองอ่ะมันจะจบที่สุดเลย
ครับ โอ้โหสุดยอดมาก
ครับอันเนี้ยครับค่อนข้างแน่นหนาก็คือเนี่ยเป็นพี่เขาค้ำไหมครับ
เนี่ยสามารถเป็น
เขาค้ำจนแบบให้นิ่งที่สุดอ่ะ
ครับ
ครับถ้าไม่นิ่งนี่ถ้าพื้นมันเด้งได้เนี่ยกระเบื้องร่อน ห้องน้ำรั่วทันที ครับผมเนี่ย
ต้องเป็นจุดที่ ต้องแน่นหนามากที่สุด
ใช่ใช่ครับในห้องนอนอ่ะสบายๆครับห้องนอนแต่ห้องน้ำเนี่ยสำคัญสุดเลยครับเนี่ยปัญหาเรื่องรั่วเพราะว่าผมยินมาคือเจอปัญหากันเยอะเรื่องรั่วครับผมก็เลยอยากให้
ครับ ครับ
ลูกค้ามาทำเองดีกว่าสบายใจกว่า
สบายใจกว่า
ใช่ครับผม
อ๋อเป็นแนวทางให้
ใช่ครับผมตรงนี้
อ๋ออันนี้นะครับเป็นแนวทางให้ที่ดีเลยนี่พูดหมดเปลือกแล้วนะครับช่างบอยบอกหมด
ครับ
ถึงเทคนิคว่าเพราะอะไรบางคนถามว่าอยากได้ห้องน้ำมาก็ต้องเสี่ยงกับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับบ้านน็อคดาวน์ไม้คือมันอาจจะมีรั่วซึมได้
ครับอาจจะมีรั่วซึมครับผม
เอาแบบนี้ดีกว่า พาไปดู A-frame ที่มาคู่กัน
ได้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 
เผื่อเป็นแนวทางว่า ชอบแบบนี้นะต้องมี A-frame แบบนี้โอ้โห ขึ้นไปเมื่อกี้สูงมากเลยนะครับ เห็นบรรยากาศ
นี่ ครับหลังนี้บันได5 ขั้น
ครับ
นี่
โอ้หลังนี้
ครับ
ก็ไม่ธรรมดา
นี่พี่เขากำลังต่อเติมปูกระเบื้องปูอะไรอยู่
ครับข้างบนพี่เขากำลังปูกระเบื้องอยู่
ครับผมเนี่ย ครับ
เราน่าจะขออนุญาตขึ้นไปได้เนาะ
ใช่ช่างขออนุญาตนิดนึงนะครับผมครับผม
ได้นะครับพี่
นี่ช่างฝีมือทำห้องน้ำ
นี่นะครับ นี่นะครับช่างฝีมือของพี่เขาก็ขออนุญาตพี่เขาขึ้นมาดูข้างบน
<laughs> ครับ นี่ แล้วอย่าง พวกกระเบื้องอ่ะลูกค้าสามารถเลือกได้หมดเลยครับอยากได้แบบไหนคือตามใจเลยอย่างเงี้ย
ครับ ที่มากับช่างบอยนี่คือจะมีฟงมีฝ้าแบบเก็บรายละเอียดแบบนี้ให้หมดแล้ว
ใช่เรียบร้อยหมดเลยครับผมแล้วก็เนี่ยหลังนี้ลูกค้าบุในให้บุใน
บุในคือ
นี่ครับ
โอ้ไม่ให้เห็นไม้เลยเอาแบบ
ใช่ อันนี้คือเป็นงานของที่ร้านบุมา
ครับ
ครับบุในให้เรียบร้อยเห็นไหมครับห้องน้ำ
โอ้สวยมาก
นี่ครับถ้ามาทำเองมันจะได้งานแบบนี้เลย
ครับ
ครับ
โอ้ข้างนอกนี่เป็นไม้ฝา ใช่ไหม
ใช่ขางใน
ข้าง้ในนี่เป็นอิฐมวลเบา
ใช่อิฐมือเบาอย่างสวย
แล้วพี่ก็ปูกระเบื้องยัง
ครับ ยังเนี่ยครับผม
อ๋ออันนี้แค่ ทำตรงนี้แล้วจะเทปูนอีกรอบนึง
ครับเทพื้นปูนทับก่อนปูกระเบื้องดูครับ
โอ้โห
โล่งมาก
เนาะจะทำได้แบบว่า สุดยอดมากเลยน่ะฝีมือมากเลยอ๋อห้องน้ำต้องมีพัดลมด้วยใช่ไหม
ครับ ใช่นี่ตรงนี้ก่
<laughs>
ออะไรเรียบร้อยหมดเลยมีช่องระบายอากาศ
เนี่ยช่องระบายก็มีทำได้ดี
ครับ ครับ
โอ้
ฝีมือเลย
ห้องน้ำทำไมมัน
ตอนนี้น่าจะเป็นที่อาบน้ำ
โอ
ครับน่าจะเป็นที่อาบน้ำเพราะว่าเนี่ยตัวไอ้ช่องทางน้ำครับเทียบน้ำตรงนั้นจะเป็นชักโครก
้ ครับ อ่าง ตรงนี้เป็นชักโครก
ครับเนี่ย
โอ้ยออกแบบ
ห้องน้ำค่อนข้างใหญ่
เนาะ
ครับ
ออกแบบได้ค่อนข้างกว้างใหญ่แล้วก็มีสัดส่วน
ครับ
ไม่รวม
มันมี curve มีอะไรแบบว่าโอ้ลงตัวมาก ตรงนี้น่า
ดูดีมากเลย
ไม่แน่ใจว่าพี่ก็จะทำเป็นอะไรเป็นซิงค์เป็นอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะตรงนี้
เนาะ
ครับผมซึ่งจะทำเป็นห้องตรงนี้ก่อน ครับบางทีอาจจะเป็นห้องแต่งตัวก็ได้ตรงนี้
อ๋อที่เอาเสื้อผ้ามาไว้แล้วเรา
ครับผม ใช่ครับผม
เป็นเครื่องซักผ้าหรือเปล่า
<laughs> น่าจะใช่
<laughs>
นี่ครับก็คือห้องน้ำถ้าเรามาทำเองต่อเองอ่ะมันจะได้งานประมาณนี้เลยครับ
ครับ
ถ้าอย่างเงี้ยโอ้โหมาตรฐานเลย ครับจบที่ผมว่ามันจบคือจบ
ครบจบครบจบ
ใช่อย่างพื้นอ่ะ เอาฟินโค้ดมาทาตามรอยต่อก่อน
ครับ
ครับแล้วเทพื้นปูน
ครับอีกทีนึง
ใช้น้ำยากันซึมครับ จบแน่นอนครับแบบนี้
ถือว่าเป็นการออกแบบที่ดีมากๆเลย
ครับ
ระบบไฟนี่มาจากร้านเราไหมครับ
ใช่ใช่ครับผม ระบบไฟ
เล่าระบบไฟให้ FC ที่ยังไม่ได้รู้หน่อยครับว่ามันมีเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ครับหลังนี้ลูกค้า บอกจุดระบบไฟมาเราก็เดินให้แล้วก็บอกว่าอยากมีแอร์ถ้ามีแอร์ก็ต้องมีเบรกเกอร์
ครับผม
ครับนี่ครับมีเบรกเกอร์ให้เรียบร้อยครับนี่ใช่เนี่ยตรงนี้จุดที่ติดแอร์ครับตรงนี้คือผมเดินมาให้เรียบร้อยหมด
สำหรับติดแอร์ อ๋อ
ครับเพราะมันซ่อนไม่ได้ตรงนี้ครับมันจะเห็นนิดนึงครับ
มันจะเห็นแต่ตัวนี้คือตัวที่สายไฟที่ไว้สำหรับติดแอร์
ติดแอร์ครับผม
เป็นขนาดทองแดงใหญ่ไหมครับหรือว่า
ตัวนี้ ทองแดงเบอร์ 4ครับตัวนี้
ทองแดงเบอร์ 4 นะครับ
ครับสายแอร์มาตรฐานเลยเบอร์ 4ครับผม
โอ้ชัดเจนมาก
เราต้องเอาแบบว่ามาตรฐาน
ครับ
ให้ลูกค้าไปเลยครับผม
เอเฟรมนี่มันโล่งสบายนะครับเนาะเป็นทรงโล่ง
ใช่ครับฝ้ามันถ้าจำไม่ผิดมัน3 เมตร 10นี่แหละ
3 เมตร 10
ใช่ความสูงของหลังคา
สูงมาก
ตรงนี้ ครับ
หน้าต่างเป็น
เป็นบานกระทุ้ง
บานกระทุ้ง
ครับนี่ อันนี้คือจากรีวิวมายังไม่เคยเห็นสำเร็จอย่างนี้เนาะ
ครับยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ครับนี่ครับผมอันนี้คือสำเร็จทุกอย่าง
อ๋อ
ครับผมพอดีพี่กำลังต่อเติมพอดีเลย
ครับ
ครับได้มาเห็นแนวทาง ตรงนี้
ครับ
เนี่ยค่อนข้างลงตัวพี่เขาต่อ
โอ้
ผมขึ้นมาดูวันแรกที่ผมมาโอ้โหตกใจเลยเห็นพี่เขาต่อทำโอ้โหมาตรฐานมาก
อย่างชอบเลยเนาะ
ใช่ใช่ ครับ
ทำเป็นสัดส่วนดีต้องยอมรับว่าลูกค้าทำได้ดีด้วย
ครับ ใช่
เราก็ทำมาสวยแล้วลูกค้ามาต่อเติมเข้าไปลงตัวมากๆ
ต่อ ครับใช่แล้วอย่างหนึ่ง ต้องได้ช่างที่ดีด้วย
เฮ้ยใช่ไหมช่างที่ทำงานที่นี่ก็
ครับ ใช่
โอ้โหเนียบเหมือนกัน
ครับผมอย่างช่างเขาเนี่ยโอ้ฝีมือมาก ครับเขาต่อเขาทำเนี่ยฝีมือมากเลย
นี่ครับ นี่เห็นช่างอยู่ข้างล่างนู่นกำลังทำงานเป็นทีมช่างที่ทำบ้านให้พี่เขาต่างหากนะครับมาต่อเติมกับช่างบอย
ครับนี่ ครับ
ถือว่าเป็นทีมที่มีประสิทธิภาพเลยนะครับทำออกมาได้สวยได้ลงตัว
ใช่ฝีมือเลยครับ ใช่เครื่องมือพร้อมอะไรพร้อมเนี่ย
เนาะ
งานมันก็จะออกมาดี
ครับอ่ะนี่บ้านหลังนี้ก็จะ
ครับ
เป็นประมาณนี้ลงมาบันได5 ขั้น
ใช่ แต่อนาคตเห็นพี่เขาว่าอยากได้อีก3หลัง
เฮ้ย
เอเฟรมนี่พื้นที่ที่เหลือเนี่ย
จริงนะ
พี่เขาจะลงทั้งหมดแต่เดี๋ยวรออีกสักพักก่อน
อ๋อ ครับ
รอให้อะไรอะไรมันลงตัวก่อน นั่นแหละก็ตอนนี้แกก็เอา ของมาแต่งเรื่อยๆครับพวกโคมไฟนี่
ครับ
ครับมีหลายอย่าง
ถ้าไงก็อย่าลืมให้บ่าวศักดิ์ศรีมาดูนะมาชมนะ
ได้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 ครับผม
มาถ่ายทอดให้กับพี่น้องเราได้ดูเพราะอยากให้เป็นไกด์เพราะว่ามันไม่แพงถ้า 300,000 กว่าบาทแล้ว
ครับ
ได้ทั้งบ้านเอเฟรมศาลาลานจอดรถ ถือว่าคุ้มมากๆสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ
นี่ ครับ ใช่
ถ้ามีอะไรดีๆสาระดีๆแบบนี้ช่างบอยอย่าลืมชวนบ่าวศักดิ์ศรี
ได้ครับยินดีมากเลยครับผม
<laughs> โอเควันนี้ก็ขอบคุณช่างบอยมากๆเดี๋ยวขึ้นช่องทางติดต่อช่างบอยให้อยู่ใน YouTube เลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวไปดูตรงนั้นสามารถติดต่อของช่างบอยได้หรือว่าจะฝากช่อง YouTube หน่อยช่างบอยครับ
ครับผมฝากด้วยนะครับผมช่างบอยบ้านน็อคดาวน์ครับฝากติดตามด้วยนะครับผม
ครับ ครับ ได้ครับผม
ครับผม
วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณช่างบอยมากเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ครับช่างบอยครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ